ก็อยู่ซื่อๆอยู่
อันเฮาบ่ได้กรีดเฮาก็มาเก็บขี้มันไปขาย
นี่สิรอนมาค้าเพิ่นเพิ่นอยู่โลละห้าสิบบาทยายหลอมสั่งอยู่มื้อนั้นส่งให้ป้าเหลืออยู่สองโลจ้ะบ่ทันมีแต่ฟาด
เห็นบ่ปลาซุมนี้บ่ได้กรีดเห็นบ่นี่ปลาขวมือเฮานี่
บ่แล้ว
มันได้อายุ
เออ มันมาถึงกำหนดมัน ต้นกำลังไม่แตกสาวเลย
คุณข้างในในบุญเห็นบ่เขาเจ้าปลูกไงต้นใหญ่ๆปลูกมันต้นต้นส่วนใหญ่
อ้าแต่สวนนี่ยังบ่ทันได้กรีดอยู่ เรียน บ้าขี่เรามันบ่จักย้านหยังดอกมึงน่ะว่าซั่น ไปแต่หกทุ่มไปกรีดยางน่ะย่าข้อยสิไปนำข้อยอยู่ซุเรื่อยนี่แม่ว่า หอบแป้งตุ้ยลางเที่ยหอบตุ้ยตุ้ย ข้อยบ่ย้าน
อีแลกมันสิบ่ให้เงินย่ามันใช้อยู่บ่ เพราะว่ามันไปหาเพิ่นมันให้เพิ่นเรื่อยเดะ มันไปเล่นนำเพิ่น จั่งว่าเพิ่นรักมันแล้ว ไว้ความผูกพันมันเที่ยวหากันดู๋ แล้วบัดนี้เวลามีแนวกินแนวอยากมันก็คิดพ้อมันก็ไปส่งเพิ่น
เฮ็ดมันก็ยังเอาไปส่งเพิ่นเนาะเฮ็ด
แต่ว่าบัดทีนี้คันมันไปจั่งซี้มันก็ให้เงินเพิ่นใช้ เที่ยละพันเที่ยละใดอยู่
มันจะท่วง
เออ จั่งว่าผู้ป้าบัดนี้ว่าเพิ่นหลานอยู่หั้นก็มีหลายอยู่ลียายว่าซั้น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยจ่มหาคือหาอีแลกลีว่าซั้น มันก็ความผูกพันเนาะ ความผูกพันมีต่อกัน
อันนี้ก็ยามเฮ็ดออกมันก็ไปเฮ็ดไปส่งเพิ่น
ไปมา บัดนี้คันมันมีของกินมันก็โทรให้ไปเอาบัดนี้ มันมาบ่ได้
เราก็มาถึงขัวแล้วครับ
หัวคักๆหัวแน่ๆ
อืมที่จะข้ามขัวใหญ่ครับ เรามาถึงแล้ว
ข้อ
อิหยังวะ
ขัวใหญ่ครับ ขัวใหญ่
บ่เข้าไปแล้วเนาะ
บ่
เข้าไปแล้วก็ขี่ผ่านๆนี่แหละ
ลอก ลอกลอกลอก
สิเข้าไปหยัง
เจริญขึ้นไปบัดนี้เจริญปานหยังเนาะ
ห้า แห่งที่ห้า
เจริญอันนี้
แล้วก็ดูผ่านๆครับ เรามาผ่านดูครับ แวะมาดูครับ แวะมาดู
เจริญคัก
ด้านครับด้าน
โอ้ยจักหน่อยยังสิเจริญกว่านี้
โอ้นี่ สวนมะพร้าวหอมใครเลยของพ่อใหญ่เหรอ คือบ่มีหน่วยเหรอ
ต้นบักพร้าว
บ่ทันได้เป็น
โอ้หมากปาล์มบ่
มากปาม
ปาล์มต้นนั้น
บ้านมะพร้าวตาน่ะ
โอ้นี่บ่ที่เขาสร้างไว้ที่เขาเฮ็ดไว้แต่กี้
โอ้ลืมคิดพ้อมันก็สิมีหมู่
นี่ละมองที่ขาม
อ่าเพิ่นมาเปิด
อยู่ดอกเว้ยมื้อนี้
ไป
เพิ่นมาเปิดเมื่อวานนี่นะ
ตาแอดน่ะ
ห้ามบ่ขามห้าก็อ้อม
ก็สิปันก็สิมาอยู่หั้นอยู่ดอกคันแล้วเวียกมันน่ะ
ใช่
มื้อนี้ว่าแต่อีโนนางสิบ่มีหมู่ไปอะ
เราก็อ้อมครับ เราไม่เราไม่เข้าเราอ้อมครับอ้อม
บ้านก็สิมาเฮ็ด ดอก
เอามา
เพราะว่าเราจะไปหนองคาย
เอามา
ข้างหน้าพุ่นครับสะพานข้างหน้าอันนี้เป็นด่านเพิ่น
ไหนละครัวน่ะ
ตอนนี้เป็นด่าน
เด้ เด้ครัว
โอ้อยู่ตรงหน้านี่บ่
พุ่นเห็นบ่ขัวครึ่งหนึ่งอยู่พุ่น
เด้
เฮาสิไปลอดขัวนี่ล่ะเนี่ย
เออโอ้คุณน่ะครึ่งหนึงอยู่พุ่น
เออเฮาสิเลียบขัวไปนี่ล่ะเนี่ย
เออ
เพราะว่าด่านอยู่ข้างในนี่เอ้ด่าน
ซักภาพแล้วเด้อผู้ดูซัก
เรามาดูขัวใหญ่ครับ
ของเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางในนี่
อืม ผ่านต่อม่องต่อมั่วอย่างคุณละ เรามาดูขัวใหญ่ครับเลียบขัวใหญ่ครับ ผู้ข้ามไปเห็นบ่รถข้ามไปก็มีพุ่น ขัวใหญ่พุ่น
ไม่หลายมันขามแล้วเว้ยมัน
ครับ
ไปเวียดนามเหนือข้ามนี่แล้วนี่
ผู้ขับบ่เป็นว่าจะข้ามไปตัวแนวเนี่ย
ไปได้ไปได้
เวียนตายอยู่นี่ติ
อ่าเด้อเบิ่งขัวใหญ่เด้อครับบัดนี้ขัวใหญ่พุ่นละลบซบพุ่น
อืมรถไปแล้ววิววิวไปแล้วมัน
นี่เห็นว่าทางหน้านี่ขัวใหญ่ครับขัวใหญ่
นี่ล่ะ
นี่ขัวใหญ่
จนว่าอันคุณตัวเนี่ย
เสากลางเสากลางน้ำนะ
จนพระเจ้าอยู่หัวตัวเนี่ยมาเปิดน่ะ
สี่เสา
อืมขัวใหญ่
เสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มาเปิดดิ
นี่คือขัวใหญ่ครับขัวใหญ่
กลางน้ำ
แต่เฮาบ่ไปเฮาจะไปหนองคายครับ
อืมเขาสิไปพี่
ลงฟังผมนี่บ่พุ่น
ครับเราก็จะไปหนองคายแล้วครับบัดนี้
พี่ เข้าไปนั่นเลย
เขาไป
อันนั้นเขาไปเล่าวดิ
อาหารไปแวะเบิ่งขัวใหญ่เลยครับขี่รถผ่าน อ่ะวันนี้เราไปหนองคายอุดรครับบัดนี้
ร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบยังก็ขออ่านมึง
ร้อยสี่สิบสามกิโลหนองคายเนาะ
บ่เฮามาฮอดวางเนี่ยร้อย สี่สิบสามหรือสามสิบสี่นี่ล่ะ
เนี่ยพูด
ร้อยสี่สิบสามครับ ดูดซ่วมไหมครับ
ร้อยเศร้าหาตัวเลยอู้ยอ่านซอยข่อยแน่นี่
โอ้ยนั่นเด้ร้อยยี่สิบห้านึงมาฮอดวางเนี่ยขอยอ่านอยู่พุ่นไงอู้ขอยอ่านอยู่วางเขาสิออกมา
ไป ไปนี่สิร้อยร้อยร้อยยี่สิบสี่ได้บ่นี่
โอ้ร้อยยี่สิบห้า
เดี๋ยวจุดผ้าเข้าไปไหว้พระ
โอ้อันนั้นมันผู้อีหยังหั่น
ขอพร วัดอาหงศิลาเขตเด้อสะดือน้ำโขง
ผู้อีหยังผู้อัน
ภูเขาคุ้ย
อีหยังก่อน มันว่า สังคมก็สิบ่แม่นทันแม่นเนาะ สังคมมันไปอีกเส้นหนึ่งอยู่
โอ้สังคมบ้านหนองคายไปทั้งพุ่น อันนี้ภูเขาคุ้ยนี่ ประเทศลาว บ้านหนองแข